สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเห็นภาพประเทศญี่ปุ่นแทนแล้วกันเนาะ ก็โค้ชอยากจะบอกว่าวันนี้ที่เลือกที่จะอัดเป็นเสียงนะคะ ก็เพื่อให้เราเนี่ยฟังนะคะ โดยที่ไม่ต้องดูหน้าโค้ชเนาะ ได้มีสมาธิในการฟังนะคะ ทุกคนที่พยายามจะทำสมาธิเอยอะไรเอยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องยากถูกไหมคะสำหรับมือใหม่ หรือบางคนที่ไม่ชอบในการทำสมาธิเลย แนะนำนะคะ ใช้วิธีการทำสมาธิรีแลกซ์หรือเขาเรียกว่าเป็นการอยู่กับตัวเองนะคะ ในเมืองนอกที่เขากำลังฮิตกันนะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเมืองนอกจะไม่ค่อยได้ทำสมาธิแบบไทยพุทธเนาะ ก็จะเป็นสมาธิรีแลกซ์หรือเป็นสมาธินั่งโยคะนั่นเองนะคะ แล้วแต่เราจะชอบนะคะ ง่ายๆนะคะ แค่เราทิ้งตัวลงบนโซฟาหรือที่ใดก็ได้ที่เรารู้สึกสบายมากที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยๆหลับตาลงจินตนาการภาพ เห็นเรื่องราวของตัวเราเอง สร้างจินตภาพของตัวเราเองให้มากที่สุดในทุกๆห้วงเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเวลานะคะ แล้วก็เวลาเช้ากับเย็นนะคะ การทำสมาธิให้รู้สึกสงบและดีที่สุดนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แค่เรานะคะ รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจหรือลมหายใจของเรานะคะ ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะคะ ลึกมากที่สุดเท่าที่เราจะรู้สึกได้นะคะ กั้นลมหายใจสักพัก รู้สึกอยู่กับลมหายใจที่เข้าไปข้างในนะคะ แล้วค่อยๆกั้น หลังจากนั้นค่อยผ่อนออกนะคะ ให้เราทำความรู้สึกไปที่ลมหายใจ สัก3ครั้ง บางคนอาจจะรู้สึกว่าพอหายใจหรือรู้สึกไปสักพักก็รู้สึกฟุ้งซ่าน ทีนี้นะคะ ให้เรารู้สึกไปถึงหัวใจของเรา เสียงหัวใจที่ดังอยู่ในตัวของเรา คนที่มีสมาธิมากขึ้นหรือจิตตั้งต้นในการทำสมาธิมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอิริยาบถแบบไหนก็ตามนะคะ จะเป็นสมาธิรีแลกซ์นั่งสมาธิก็ได้ ยังไงก็ได้นะคะ แต่ถ้าสำหรับมือใหม่แนะนำให้เป็นการนอนสมาธินะคะ สำหรับใครที่มีหินจักระสามารถวางหินนะคะ แล้วก็ทำสมาธินะคะ จดจ่อกับจักระทั้ง 7 ได้เลยนะคะ โดยการเปิดสวิตช์ไฟทั้ง 7 นั่นก็คือจักระเพศ จักระมดลูกนะคะ จักระพลังงานจักระที่อยู่หน้าท้องนะคะ เหนือสะดือขึ้นมาอยู่ตรงประมาณลิ้นปี่ แล้วก็จักระหัวใจนะคะ ที่อยู่ช่วงกลางหน้าอก แล้วก็จักระการวาจาเปล่งเสียง หรือการตกลงเจรจาทุกๆด้านนะคะ แล้วก็จักระตาดวงตาที่ 3 นะ แล้วก็จักระที่อยู่ตรงมงกุฎเป็นจักระแห่งการรับรู้เทพเทวดาต่างๆนะคะ เอามาวางแล้วตอนนี้นะคะ ให้รู้สึกหายใจลึกๆอีกครั้งนะคะ 3 ครั้ง บางคนจะถนัดแบบไหนก็ได้นะคะ จะพุทโธก็ได้นะคะ หรือถ้าบางคนไม่รู้ว่าพุทโธหรือจะต้องยาวสั้นแค่ไหนนะคะ เขาจะหายใจเข้าไปลึกๆ นับประมาณ 1 2 3 4 แล้วกั้นนะคะ นับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ทีนี้หายใจออกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ หรือบางคนจะใช้ 488 ก็ได้ 489 ก็ได้นะคะ ก็หายใจประมาณนี้นะคะ สัก 3 ครั้งเสร็จแล้วก็ให้ใช้ความรู้สึกไปที่หัวใจของเรานะคะ ใครที่รู้สึกสงบแล้วหายใจเข้าไปถึงหัวใจของเรา หรือรู้สึกได้กับหัวใจของเรานะคะ ก็จะดีเยี่ยมมากๆ แต่ถ้าใครที่ยังรู้สึกไม่ได้ต้องจิตตั้งต้นสมาธิต้องดีขึ้นนะคะ ค่อยๆพยายามทำไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถฟังเสียงหัวใจตัวเองโดยที่ไม่ใช้ความมโนภาพนะคะ ต้องได้ยินจริง รู้สึกจริง สั่นสะเทือนจริงนะคะ ให้รู้สึกถึงจังหวะการเต้นของหัวใจได้จริงๆนะคะ นี่คือการเข้าฌานหรือสมาธินะคะ ในรูปแบบของคนสำเร็จนะคะ ก็คือการจูงจิตตัวเองในจุดต่างๆนั่นเองนะคะ รู้สึกให้ถึง รู้สึกให้ได้ ว่าเราได้ยินเสียงหัวใจแล้วจริงๆนะคะ รู้สึกถึงการสั่นสะเทือนของหัวใจนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกหัวใจเต้นตามจังหวะของตัวเองนะคะ จะไม่เหมือนกันนะ บางคน โอเค คนโทรเข้ามานะคะ เลยตัดวิดีโอไป โอเค เดี๋ยวเราต่อเลยนะคะ หลังจากหายใจนะคะ ความถี่ของหัวใจแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะเต้นเร็วมาก บางคนอาจจะเต้นช้า การสั่นสะเทือน บางคนจะสั่นสะเทือนไปทั้งตัว บางคนจะสั่นสะเทือนแค่บางจุดเท่านั้นนะคะ ให้เรานำความรู้สึกนะคะ เพ่งเล็งนะคะ เขาเรียกว่าเพ่งเล็งไปที่หัวใจของเรานะคะ รู้สึกให้มากที่สุดแล้วก็กำหนดลมหายใจไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงที่กั้นลมหายใจนะคะ ให้รู้สึกไปที่หัวใจของเราให้มากที่สุดนะคะ ให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นมากขึ้นนะคะ รู้สึกให้มากที่สุดนะคะ ทำแบบนี้นะคะ วันละ 5 10 นาทีหรือ 20 นาทีนะคะ เรื่อยๆทุกวันเวลาไหนก็ได้ที่เรารู้สึกได้เป็นการทำสมาธิรีแลกซ์นะคะ เขาเรียกว่าการปรับคลื่นในหัวของเรานะคะ และในขณะที่เรารู้สึกแล้วนะคะ ก็ให้เอาความรู้สึกของเราตรงนี้นะคะ ไปจินตภาพเกี่ยวกับความสำเร็จที่เรากำลังมองเห็น หรือที่เรียกว่าใช้ดวงตาที่3นะคะ ในการมองอนาคตนั่นเองนะคะ ดวงตาที่3ที่สามารถมองเห็นอนาคตของเราอย่างชัดเจน บางคนมองไม่เห็นอนาคตตัวเองนะคะ ใช้ภาพหรือเสียงหรือสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นนะคะ เอามาแปะให้เรามองเห็น หรือจะดูวิดีโอในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็สร้างจินตภาพในหัวให้มากที่สุดนะคะ เหมือนกับคนที่เห็นเงิน100 ล้านก็มองเห็น100 ล้านให้มากที่สุดนะคะ มองเห็นเงินก้อน100 ล้านมันจะมีจำนวนประมาณเท่าไหน หรือบางคนมองเห็นบ้านก็เห็นบ้านให้มากที่สุดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นที่สุดนะคะ มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ให้รู้สึกได้ถึงความเป็นจริง รู้สึกได้ถึงความว่าเราได้แตะเงินแล้ว เราได้สัมผัสเงินนี้ เราได้สัมผัสบ้านหลังนี้ รถคันนี้ รู้สึกสัมผัสกับความสำเร็จที่มันมากมายเหลือเกินนะคะ จับต้องได้ในจินตภาพของเรา ยิ่งจับต้องได้มากเท่าไหร่ รู้สึกได้มากเท่าไหร่ ความสำเร็จหรือสิ่งที่เราต้องการมันจะเข้ามาหาเราได้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ ไอเดียต่างๆนานาจะเกิดขึ้น เพราะสิ่งที่เรากำลังดึงดูดนั้นจะนำพาเรานะคะ ไปสู่จุดนั้นเอง เรางดใช้สมองใช้ความคิด หรือความอยากของกิเลสต่างๆนานานะคะ เรางดใช้ไปเลยนะคะ เราจะใช้ความรู้สึกและความเป็นไปได้ คนฉลาดและเก่งรู้ทุกเรื่องไม่ได้ว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ บางครั้งคนที่ไม่ได้เก่งมักจะลงมือทำในสิ่ง นะคะ โค้ชเองก็จะต้องทำมาเป็นคลิปๆไปนะ เพราะว่า ลูกค้าก็โทรเข้าหาเยอะนะคะ พยายามใช้อีกเครื่องหนึ่งละ แต่ว่าก็ยังมีคนโทรเข้ามานะคะ ก็ค่อยๆทำความรู้สึกไปนะคะ จินตภาพมองให้เห็นให้มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นนะคะ หรือจะใช้เสียงของเราเองช่วยในการมองก็ได้นะคะ อย่างเช่น ฉันร่ำรวยเหลือเกิน ฉันสุดยอดในการทำความสำเร็จต่างๆนานา ฉันทำได้แล้ว ฉันรู้ว่าฉันเก่ง ฉันรู้ว่าสมองฉันเก่งมากมายเหลือเกิน ฉันรู้ว่าฉันฉลาด ฉันรู้แล้วว่าวันนี้ฉันเกิดมา เพื่อความสำเร็จในสิ่งที่ฉันคิดและฉันรู้ว่าฉันทำได้ ฉันเชื่อ ฉันเชื่อตัวเอง ฉันศรัทธา และฉันก็มั่นใจว่าตัวฉันเองเก่งเหลือเกิน การเงินฉันง่ายดายเหลือเกิน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทุกการเงินที่เข้ามาหาฉันอย่างมากมาย ขอบคุณ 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 รู้สึกรัก หลงรักการเงินอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกรักตัวเองอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกได้ถึงการโอบกอดตัวเองอย่างมากมาย รู้สึกได้ถึงสิ่งที่ฉันกำลังทำ รู้สึกถึงความรัก ของผู้คนมากมายที่เราฉันและ เป็นส่วนหนึ่งกับฉัน รู้สึกมีความสุข ที่จะใช้ การเงินอย่างมีคุณค่ามากที่สุด รู้สึกมีความสุขในการทำงานทุกๆอย่าง รู้สึก ว่าชีวิตของฉันเกิดมามีค่าเหลือเกิน ขอบคุณนะที่ฉันได้เกิดมาเป็นผู้คน ขอบคุณนะผู้คนทั้งหลายที่สนับสนุนและดูแลฉันอย่างเป็นอย่างดี รู้สึกขอบคุณเหลือเกินกับโลกใบนี้ ขอบคุณการเงินที่ไหลเข้าหาฉันอย่างมากมาย เห็นเม็ดเงินเป็นสายฝนพรั่งพรูนะคะ เข้ามาในหัวใจของเราและตัวเรา และเห็นการเงินที่พุ่งออกจากตัวเราอย่างมากมาย รู้สึกได้ว่าเราคืออภิมหาเศรษฐี รู้สึกได้ว่าเราคือคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยเหลือเกิน รู้สึกได้เลยว่าฉันนี่แหละ คือผู้ที่จะกระทำความสำเร็จอย่างชัดเจน ฉันนี่แหละรู้แล้วว่าฉันคือคนที่จะสร้างเป้าหมายของฉัน ให้สำเร็จอย่างง่ายดาย ขอบคุณ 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 ขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เข้าใจถึงสัจธรรมมากขึ้นมากขึ้นนะคะ มีความรู้สึกรักเมตตา มองเห็นผู้คนที่สนับสนุน มองเห็นการงานที่รุ่งเรือง มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ ขอบคุณ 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 เห็นไหมคะ ใช้เวลาไม่นานเลย ไม่เกิน 15 นาทีด้วยซ้ำในการทำโปรแกรมแบบนี้ ไม่ได้นานอย่างที่คิดนะคะ แค่เราสละเวลานิดๆ เพื่อชีวิตที่มันเป็นไปได้ แล้วก็สร้าง IQ ให้กับตัวเอง หรือสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ลองทำดูแบบนี้นะคะ ทั้งเช้าทั้งเย็นจะดีมากนะคะ หรือบางคนที่รู้สึกมีเวลาว่างในช่วงกลางวันด้วย ก็ลองทิ้งตัวเองและทำความรู้สึกนี้เป็นประจำนะคะ นี่คือวิถีของคนสำเร็จที่นักธุรกิจหรือคนระดับโลกใช้กันนะคะ